ถ้าไม่แกรนด์เราไม่ทำ สโลแกนบ่งบอกคุณภาพของคุณแอม สรญา ปราศจากศัตรู ผู้ถือลิขสิทธิ์จัดการประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2023 Organized by The GRAND Rose และผู้บริหารบริษัท The GRAND Rose จำกัด ภายหลังจากคัดเลือกผู้รับสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณแอมจึงนำผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2023 ทั้ง 18 คน ร่วมพิธีบวงสรวง สักการะศาลหลักเมือง เพื่อความเป็นสิริมงคล เติมขวัญและกำลังใจ เพราะนับจากนี้ทุกวินาที คือคะแนนที่สาวงามต้องช่วงชิงมาให้ได้ในทุกรอบการแข่งขัน ซีเกมอาทิตย์เมฆอากาศ รับหน้าที่พิธีกรเปิดตัวผู้เข้าประกวด อวดความสวยงาม แม้จะตื่นเต้น แต่นางงามทุกคนต่างก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม จากนั้นคุณสรญา ปราศจากศัตรู ผู้ถือลิขสิทธิ์จัดการประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2023 ขึ้นกล่าวเปิดงาน ก่อนให้ผู้เข้าประกวดทั้ง 18 คน จับแผ่นป้ายเขตที่เลือกไว้ และรับมอบสายสะพายจากคุณสรญา และคุณพลแสงแซ่เบ๊กรรมการผู้จัดการบริษัท Royal Plus จำกัดมหาชน ครบทั้ง 18 คนเป็นที่เรียบร้อย สาวงามทุกคนพกความมั่นใจมาเต็มที่ พร้อมแล้วสำหรับการประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2023 ที่จะมีขึ้นในค่ำคืนวันที่ 11 กันยายน 2565 นี้
เรามีพิธีบวงสรวงไปแล้วนะคะ เอาฤกษ์เอาชัยนะคะ เปิดกองนะคะ อย่างเป็นทางการค่ะ แล้วก็มีพิธีมอบสายสะพายในช่วงบ่ายอะค่ะ ที่เชิญพี่ๆสื่อมาร่วมงานด้วยในวันนี้ค่ะ
อย่างช่วงเช้าบรรยากาศเป็นไงบ้างคะในการพิธีที่ศาลหลักเมืองครับ
อืม อา
ค่ะ ก็ราบรื่นนะคะ เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ ก็ตามที่ภาพออกมาค่ะ ตอนนี้เราลงมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมเรียกได้ว่าเป็นการแบบว่าพาสาวๆไปมูเตลูก่อนเลยเนาะ
อ๋อใช่ใช่
<chuckles> มูเอาฤกษ์เอาชัย
<laughs> สายมูใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างล่ะคะความพร้อมของการจัดงานในส่วนต่างๆของมิสแกรนด์กรุงเทพอะค่ะ
อ๋อตอนนี้ก็เดินหน้าน่าจะ 90%แล้วค่ะ ค่ะ
อืมหลังจากนี้จะมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็จะมีของวันที่ 28 ค่ะ เรามีกำหนดการอยู่ตรงหน้าเพจเลยนะคะ ก็คือเป็นมิติใหม่แห่งการเปิดตัวมงกุฎมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2023 นะคะในวันนั้นนะคะ ก็จะมีการเปิดตัวมงกุฎทั้งหมด 4 มงกุฎนะคะ มงกุฎมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2023 แล้วก็รอง 1 รอง 2 นะคะ แล้วก็ขวัญใจกรุงเทพมหานครค่ะ ในวันนั้นก็จะมี top 10 นะคะชาลอตไม่ได้มา top 9 นะคะมาร่วมงานในวันนั้นด้วย แล้วก็พี่อิงฟ้ากับมาริมาร่วมเปิดตัวมงกุฎด้วยค่ะ
ในส่วนของของรางวัลอื่นๆล่ะคะสำหรับปีนี้ของมิสแกรนด์กรุงเทพ
จริงๆมีเซอร์ไพรส์ค่ะ เดี๋ยวขอให้ติดตามในวันที่ 28 แล้วกันนะคะ
สาเหตุที่คุณแอมแบบเลือกจัดที่กิจกรรมแบบแน่นๆอย่างนี้เพราะอะไรครับคุณแอมครับ
อืม
ก็อยากให้เด็กอะค่ะได้ฝึกประสบการณ์ด้วย แล้วก็ด้วยความว่ามาตรฐานนะคะที่เราเคยทำมานะคะ เราก็อยากทำให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ
คุณแอมครับปีนี้จัดหนักจัดเต็มเนี่ยไปกี่หลักครับ
นับเหรอคะจริงๆก็ลงทุนไปประมาณ7ล้านค่ะใช่7ล้านบาท
อืม
อืม
อือฮึ
อันนี้คือตัวเลขแบบจริงๆเลยค่ะ
อืม
อืม
7ล้าน
อือฮึ
คุณแอมค่ะและในส่วนของการที่จะพานางงามไปอินโดอะค่ะทำไมถึงเลือกที่แบบว่าจะพาน้องๆทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยไปอินโดอะคะ
จริงๆอะเราสานฝันเด็กอะตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะตั้งแต่เราทำแพร่น่านแล้วก็กรุงเทพมหานครปีที่แล้วค่ะแต่พอด้วยปีเนี้ยเราต้องเดินทางไปต่างประเทศเราก็รู้สึกว่าไหนๆเราทำแล้วอะเราก็อยากทำต่อเนื่องแล้วก็สืบต่อไปค่ะมันคือการให้โอกาสน้องถึงน้องจะไม่ได้แบบเป็นคนที่มงมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครแต่ว่าน้องเข้ามาเป็น20 Top 20ของเราแล้วก็คือครอบครัวของเรายังไงเราก็พาไปทั้งหมดทั้ง20คนเลย
อยากให้น้องๆได้ไปเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ได้ไปเปิดประสบการณ์ด้วยบางคนอาจจะเคยไปต่างประเทศหรือไม่เคยไปต่างประเทศแต่มันคือประสบการณ์ของเขามันคือโอกาสของเขาค่ะที่เขาได้ไปเขาก้าวมาเป็นกรุงเทพมหานครแล้วเราก็เลยอยากพาเขาไปด้วยเขาคือครอบครัวเดียวกัน
อืม
และเกณฑ์ปีนี้จะเข้มข้นขนาดไหนเพราะว่าแบบปีนี้ก็แบบทุกเวที
เออ
เออใช่ค่ะคือจริงๆปีนี้ก็กดดันไหมก็ต้องยอมรับว่ากดดันมากๆค่ะแต่เราก็พยายามเต็มที่แล้วก็รวมถึงตัวน้องด้วย
อือฮึ
น้องๆทุกคนที่มา fight อะแอมมองว่าคือเขาแบบแข็งแกร่งมากนะคะแล้วเขาก็เก่งมากๆเลยเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าพี่อิงฟ้าแบบเก่งมากๆเลยเป็นแบบ idol ของคนในประเทศไทยไปแล้วแต่ว่าทุกคนก็พร้อมที่จะมาเป็นรุ่นน้องของพี่อิงค่ะก็มาเป็นมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครค่ะ
อืมอย่างคุณแอมใช้เวลาสแกนหนักไหมครับในการคัดน้องแต่ละคนครับ
อืมเก
เออ ก็ยากอยู่นะคะใช่แล้วเราไม่รู้ว่าเด็กอะค่ะสู้ขนาดไหนแต่พอเราได้มีโอกาสได้คุยกับเขาค่ะคือทุกคนสู้หมด
อืม
แล้วก็อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกัน
ในส่วนของเกณฑ์การตัดสินสำหรับคุณแอมอะค่ะคุณแอมจะเลือกมิสแกรนด์กรุงเทพในปีเนี้ยค่ะในรูปแบบยังไงบ้างเพราะว่าอย่างที่พี่ณวัฒน์เขาเคยให้สัมภาษณ์ไปก็คือปีเนี้ยจะแค่สวยอย่างเดียวไม่ได้เดินดีอย่างเดียวไม่ได้แต่มันจะต้องมีมากกว่านั้นอีก
จริงๆแล้วถ้าเกิดได้มีการดูแล้วนะคะผู้เข้าประกวดทั้งหมด18คน19คนหรือ20คนนะคะจะ แอมว่าทุกคนจะเห็นนะคะเริ่มเห็นว่าน้องๆแต่ละคนมีความแตกต่างกันในแบบของตนเองนะคะแอมคิดว่าดาวอยู่ในนั้นแหละค่ะใช่แอมว่าเขาทำเต็มที่แล้วตอนนี้แอม
อืม
ยังตัดสินใจไม่ได้เลยอะว่าเกณฑ์ของแอมจะแบบมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าแอมติดตามทุกช็อตของเขาแล้วก็ให้เขาได้พัฒนาไปค่ะ
ด้วยมาตรฐานของอิงฟ้าเองก็คือว่าแบบว่าทำไว้สูงมากเลย
อืม ใช
ใช่ใช่สูงมากค่ะแต่น้องๆบอกว่าก็ไม่ได้กดดันนะคะคือเขาก็เต็มที่ของเขาค่ะ
่ อืม
กดดันทางผู้PDไหมครับปีเนี้ยเพราะว่าน้องทำไว้ดี
เออกดดันสิคะกดดันกดดันมากๆเลยแต่ว่ายังไงเราก็จะเบียดไปยืน5ให้ได้ค่ะ
<chuckles>
อืม
อืม
คุณแอมรู้สึกไงบ้างคะกับความสำเร็จของน้องในวันนี้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็มาจากเขาด้วย
น้องๆทุกคนทำได้ดีมากนะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกของการที่เราได้เจอกันนะคะแล้วน้องก็ซ้อม blocking แค่ครึ่งชั่วโมงเองอะแต่น้องทำออกมาได้ดีมากๆเลยก็ภูมิใจในตัวน้องมากๆเลยค่ะ
อืม
คุณแอมคาดหวังกับความปังในปีนี้ยังไงบ้างครับสำหรับมิสแกรนด์กรุงเทพ
อืม
โอ้โฮก็อยากขึ้นไปยืน PD ยอดเยี่ยมเหมือนกันค่ะ
เอ
อืม
ลงทุนขนาดนี้นะคะ
<laughs> อ่ะฝากมิสแกรนด์กรุงเทพหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะติดตามมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครด้วยนะคะรวมถึงการจัดงานของเราด้วยแล้วก็ในวันสำคัญต่างๆนะคะที่เราได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ฝากแอมด้วยนะคะวันนี้ถ้าเกิดแอมผิดพลาดประการใดแอมต้องขออภัยจริงๆนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะกี่ครั้งค่ะผ่านไปมันก็คือเรื่องใหม่มันก็คือการตื่นเต้นแอมก็ยังตื่นเต้นอยู่แต่แอมก็จะพัฒนาตัวเองนะคะไปเหมือนกันไม่ว่าจะน้องอาจจะพัฒนาตัวเองดีขึ้นแอมก็พัฒนาตัวเองเหมือนกันค่ะให้โอกาสแอมด้วยนะคะฝากติดตามแอมด้วยค่ะ
อ่ะโอเค